Induction Motor นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าต้นกำลังนะฮะ เซตนี้นะครับเข้ามาด้วยกัน แปด ตัวนะครับ กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ สิบห้า แรงนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า แรงนะครับ อ่านี่นะครับ สิบห้า แรงแถวหน้านะครับ มีรอบจัด สอง โพแล้วก็ สี่ โพนะครับ ในนี้จะมีของใหม่ยังไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะนี่ฮะ กล่องไฟยังไม่ถูกเจาะออกมาเลยนะครับสำหรับ เอ บี บี สิบห้า แรงรอบจัดตัวนี้นะครับเป็นใหม่นะฮะ ด้านหลังนะครับก็เป็นมือสอง spare พวกนี้ ยี่สิบห้า แรง สี่ โพนะครับรอบ พันสี่ร้อย มีสองตัวนะครับนี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ คู่นี้นะครับคู่กลางก็เป็นยี่สิบห้าแรงหกโพรอบเก้าร้อยนะครับตัวใหญ่เลยนะฮะ ตัวนี้มือสองใช้แล้วนะครับส่วนตัวนี้ใหม่นะครับ ใหม่เก็บไว้ฮะจุกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะนี่ ใหม่ spare นะครับ อ่ะนะครับ เอ บี บี นะครับทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วมีซีเมนต์หลุดมาตัวเดียวนะฮะ มอเตอร์ยุโรปนะครับสิบห้าแรง กับยี่สิบห้าแรงม้านะครับรอบ กลางนะครับสี่โพแล้วก็รอบจัดสองโพนะฮะ อ่ามอเตอร์ไฟฟ้ากำลังนะครับชุดนี้ สภาพเดิมๆนะฮะ ใหม่ spare ก็มีนะฮะพร้อมใช้งานทุกตัวนะครับ